ไปหาชาไปพระไป งงงงงามไป เวลาเราพูดไปแล้วมันเข้ามางูงงงามนะมันรำคาญว่ะ รีบรีบทำรีบจบจบรีบมานั่ง วันนี้เป็นวันพุธที่ห้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองปีมะเสง พระในวัดของเราสามสิบเก้ารูป แต่ลงวันนี้ลงมาฉันสามสิบแปดงดฉันหนึ่งนะ โอ้ไม่ได้พระไม่ฉันองค์เดียว และก็วันนี้เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำนะลูกหลาน เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันสำคัญเป็นวันสิ้นปี ก่อนนั้นพวกเราทุกๆท่านก่อนจะสิ้นปีจันทรคติ เพราะว่าหลักทางพุทธศาสนาของเราเนี่ย เรานับทางจันทรคติทางโลกเขาเรียกว่าสุริยคติ สุริยคติก็คือนับทางพระอาทิตย์ จันทรคติคือนับทางพระจันทร์ แรม แรมแรมตอนนั้นค่ำแรมตอนนี้ค่ำ แรมสิบห้าค่ำดับสิบสี่สิบห้าค่ำก็ว่า อันนี้คือ จันทรคตินั่นคือนับทางพระจันทร์ แต่ว่าทางโลกของเขานับทางพระอาทิตย์แต่ว่าสุริยคตินะ แต่วันนี้เป็นจันทรคติแปลว่า สิ้นปีนะลูกหลานนะ เพราะว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยจับเป็นสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว แปลว่า ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ฤดูฝนเป็นสุดท้ายนะ เดือนเป็นเป็นเป็นสุดท้ายของปี เดือนสิบสองเพ็ญเนี่ยเป็น เดือนสุดท้ายของปีแหละ แปลว่าสิบสอง สิบสองเดือน พุทธวันถือว่าวันนี้เป็นวัน สำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาหรือทางโลกเขาก็ว่าให้ทางสามนครในประเทศอินเดียนะ ประเทศอินเดียสมัยก่อนก็ ประเทศในโลกของเราไม่มีไฟฟงไฟฟ้านะมีแต่แสง อาทิตย์แสงเดือน พอเดือนสิบสองเพ็ญนี่แปลว่า อากาศพอดีพอดีไม่ร้อนไม่หนาว อากาศก็ฝนก็หยุดตก เป็นในช่วงที่ทำสนุกสนาน เป็นวันนักขัตฤกษ์ เป็นวันรื่นเริงเหมือนกับลมเหมือนกับพวกเราปีใหม่ลักษณะอย่างนั้นแหละ เขาเขาสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกลางคืนกับเดือนหงายนะ แต่ถ้ายังไงก็ตามพวกเราพุทธศาสนิกชนพวกเราทุกท่านที่มา ได้ได้ยินเสียงหลวงพ่อถึงไม่ได้มาก็ตามได้มาวัดนี้ก็ตามได้มาแล้วก็ตาม ก็ให้สำรวมระวังนะลูกหลานถ้าเป็นไปได้ก็ให้มีศีลห้าจังจะเป็นอย่างน้อย ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าจะไม่ขโมยทรัพย์ข้าพเจ้าจะอยู่ในกรอบศีลธรรม ไม่ทำผิดประเวณีสามีภรรยาคนอื่น ข้าพเจ้าจะไม่โกหกต้มตุนหลอกลวงคนอื่นข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราให้ขาดสติ นะวันนี้นะ ถือว่าเป็นถือว่าเป็นวันสำคัญ พวกเราก็ควรจะประกอบประกอบคุณงามความดีควรจะประกอบ คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราจะไม่ทำงดซะก่อนวันนี้ ถือว่าเป็นวันนี้เป็นวันปลอดเป็นวันขาวนะ แต่วันอื่นๆอาจจะเป็นสีเทาด้วยสีดำด้วย แต่วันนี้จะพยายามไปเป็นวัน ขาวสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีลมีธรรมวันนี้นะ อันนี้ก็คือเราเป็นพุทธศาสนิกชนต้องได้คิดอย่างนั้นนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเพราะนั้นขอให้พี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เป็นผู้ สำรวมกายวาจา เพราะว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันสิ้นปีและอีกอย่างหนึ่งควรจะทบทบทวนดูอีกต่างหากนะ ทบทวนดูทางจันทรคติเอข้าพเจ้า ปีที่ผ่านผ่านมาตั้งแต่เดือนสิบสองเพน มาถึงวันนี้นะเมื่อปีหกสิบแปดเนี่ย ข้าพเจ้าได้ทำอะไรลงไปบ้าง ที่มันดี สิ่งที่ดีเราคืออะไรบ้างสิ่งที่มันไม่ดีมีมีไหม ที่แทรกเข้ามาในสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในเดือนไหนวันที่เท่าไหร่ แต่นี่แหละเรากันทบทวนดูจากนั้นเราก็ต้องระเวียงระวัง ในปีต่อไปเราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกในสิ่งที่มันไม่ดีที่มันเลว ที่มันจะเสียหาย ในการทะเลาะวิวาทกับสามีภรรยากับลูกกับหลานกับวงศาคณาญาติอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าว่ามันมันไม่ดี เราต้อง ปีที่ปีที่แล้วนะ ปีหกสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย เรามีที่ดำที่ด่าง สิ่งที่มันไม่ดี แต่วันที่เธอปีหกสิบเก้าเนี่ยข้าพเจ้าจะทำทำตนให้ดีที่สุดนะ เราต้องคิดอย่างนั้นนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ไม่ใช่ว่าวันคืนเดือนปีผ่านไปผ่านมาผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะได้ประโยชน์อะไร มันผ่านไปเฉยๆแต่เราได้ทบทวนอย่างนั้นจะเกิดประโยชน์สำหรับตนเองนะ นี่แหละอันนี้ก็คือ <laughs> ในครั้ง พุทธกาล หลวงพ่อ ได้ยิน การใช้ ใช้ใช้ผู้คนก็ตามการใช้ลูกน้องบริวารก็ตาม การแนะแนวแนะนำสั่งสอนผู้คน ต้องผู้เป็นหัวหน้า ผู้เป็นหัวหน้าต้องรอบคอบต้องฉลาด ต้อง ดูให้ดีไม่ใช่เราจะใช้ ไอ้ลูจูแชร์ก็ได้ ซุ่มซ่ามไปเสียหาย หลวงพ่อได้ยินเนี่ยนะวันนักขัตฤกษ์นี่แหละ แห่วันนักขัตฤกษ์เนี่ย วันเดือนสิบสองเพ็ญเนี่ยพระพุทธเจ้าไปฉัน ไปฉันปาตาภัตตาหาร ในบ้านคฤหบดี พอฉันเสร็จแล้ว พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งก็บอกว่าอยากจะไปดูอยากจะไปชมอุทยาน ที่เขาปลูกต้นไม้ พระเจ้าข้า แต่นั้นก็ พระองค์เอออนุญาต พระสงฆ์นั้นก็ไป ไปก็ไปชมสวนอุทยานกับนายอุทยาน อุทยานอุทยานก็คือผู้รักษาสวนผู้รักษาต้นไม้ผู้ รักษาป่าของ พระเจ้าพิมพิสารนั่นแหละ แต่ในท่านนายอุทยานก็ไปเดินพาชมชมชมไป ไปก็ไปเห็นต้นไม้แถวหนึ่ง ต้นไม้กำลังปลูกกำลัง สูงประมาณสัก ห้าสิบเมตรหนึ่งนั่นเนี่ยปลูกเพิ่งได้ปีกำลังจะได้ดูแลรักษาต้นไม้ เห็นต้นไม้ตายเกลื่อนไปต้นไม้เล็กๆนะ ต้นไม้ตายต้นไม้ทรงเหลือก็มีต้นตายก็มี พระพาสงฆ์ก็เลยถาม เอ๊ะทำไม นายอุทยานทำไม ทำไมต้นไม้ตรงนี้ทำไมจึง ตายเป็นแถบไปเนี่ยนะ ถอนถอนรากขึ้นมาเนี่ย โอ้ เมื่อเนี่ยนะ วันนักขัตฤกษ์วันเดือนสิบสองเพ็ญเนี่ย พวกลูกน้องบริวารพวกพนักงานทั้งหลาย อยากจะไปชม การละเล่นการละเลง มหรสพ ในเมือง ก็เลย ใครๆก็อยากจะไปทั้งหมด ไม่มีใครเฝ้าเฝ้าอุทยาน ก็เลยเรียกลิง เรียกลิงอุลังกุตังนะเรียกลิงที่มันจะรู้เรื่อง ให้มันมาดู ให้มันมาให้รดต้นไม้รดน้ำให้ ด้วย เออมันก็รับปากนะมันก็รับนะพอรับเสร็จแล้วเราพวกนั้นก็เลยไป พอกลับมาโอ้ มันก็เลยไม่รู้จะทำมันทำอะไรก็ไม่รู้นะมันถอนต้นไม้ ตายเป็นแถบๆเห็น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 นี่แหละลิงมันถอนมัน พระสงฆ์ก็เลยกลับมา กลับมาพระองค์ก็ถามว่าเป็นไงล่ะ พระสงฆ์ทั้งหลายก็โสเลสนทนากัน ไปเห็นต้นไม้ ต้นที่มันยังมีชีวิตอยู่มันก็สวยงามดีทำไม ลิงจะไปหาถอนต้นไม้วะ พระองค์เสด็จมาประทับมาปาที่ศาลาก็เลยถามพวกเธอสนทนากันด้วยเรื่องอะไร พระสงฆ์ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยนะ นายอุทยานพาไปชมสวนไปเห็น ลิง เขาถอนต้นไม้ออกมาโอ้ตายไปเป็นจำนวนมากเหมือนกันพระเจ้าข้านะ ทำไมมันจะถอนต้นไม้ พระพุทธองค์บอกว่ามันเคยมามีแล้วในอดีตกาล พระพุทธองค์ว่ามันเคยมีมาแล้วในอดีตกาลภิกษุทั้งหลาย พระพระสงฆ์ก็เลยกราบทูลพระพุทธเจ้า มันมีมาในสมัยไหนพระเจ้าข้า นี่แหละนายอุทยานคนนี้แหละ ลิงกับลิงฝูงนี้แหละ ในอดีตชาติในอดีตกาล กับพวกบริวารรักษาสวน ปลูกต้นไม้ เป็นไม้มาหลายปลูกต้นไม้หลายรุ่น ต้นใหญ่ต้นเล็กต้นนี้ก็ ก็เลยก็ปลูกทุกปลูกเป็นต้นขึ้นมา กับพวกถึงนะพอถึงวันนักขัตฤกษ์ในวันเดือนสิบสองเพ็ญนี่แหละวันลอยกระทงเนี่ย พวก คนงานทั้งหลายก็อยากจะไปชมอุทยไปไปชมมหรสพ หอเรื่องละเล่นในเมือง ไม่มีใครอยู่ก็เลยเรียกลิงหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าลิงมาไอ้ลิง สูกันมาอยู่ในอุทยานนี่กันนี่แหละกินผลหมากรากไม้ในสวนนี่ ก็สูก็ได้กินมีส่วนเหมือนกัน เพราะนั้นให้ คนทั้งหลายพวกนี้เขาอยากไป ในเมืองไปเล่น ไป วันลอยกระทง ให้พวกเธอเนี่ย รักษาต้นไม้แทนได้ไหม พอลิงมันพอพอจะรู้เรื่องอยู่มันไปมันพอจะรู้เรื่องได้อยู่ หัวหน้าลิงมันก็มุมมอบมุมมอบมุมมอบใช่รักษาได้แทนได้ แต่นี้ก็นายอุทยานก็เลยจับมาเอาวิธีการทำทำยังไง นี่นะ ตักไปตักน้ำมา ตักน้ำมาเอาเอาขันหยอดลงไปตักอย่างนี้นะ ลิงก็มุมมับมุมมับมุมมับ ไปทดลองดูสิ เอาบริวารมาลิงมันก็ทำได้ให้เห็นใช้ได้วะ น่าจะไว้ใจ ในอุทยานเอาไปพวกเราไป ในเมืองไปชม การละเล่นในเมือง วันนักนักวันนักษัตริย์สนุกสนานเหมือนกันนะ ต่างคนก็ต่างไป พอกลับมาไปได้ห้าหกเจ็ดวันกลับมาโอ้ต้นไม้ตายเป็นเกลื่อนไปอย่างนี้แหละ สมัยไม้จึงตาย ลิงที่เป็นหัวหน้านะ มันเป็นหัวหน้ามันบอกว่าเอ้ย เวลาสูดรดน้ำไปนะมันจะถึงรากมันหรือเปล่าวะ มันจะถึงรากมันจะเปล่า เพราะนั้นเวลา จะรดต้นไม้นะจะรดแต่ละต้นนะ ต้องถอนรากขึ้นมาซะก่อน แล้วก็มาจุ่มจุ่มใจน้ำซะก่อนยังค่อยยัดลงไปมันจึงได้กินน้ำถ้าหากว่าไปรดไปมัน มันไม่ถึงรากมันนะ เพราะนั้นมันจะได้กินได้ยังไงมันอยู่ในรากมันอยู่ในดิน เพราะนั้นต้องถอนขึ้นมาซะก่อนถอนขึ้นมาแล้วก็ จุ่มจุ่มจุ่มใส่น้ำซะก่อนจึงยัดลงไปอีกให้มันกินน้ำซะก่อน <laughs> หัวหน้าลิงมันสอนสอนลูกน้องมันนะ ลูกน้องก็ปฏิบัติตามใช่ไหมล่ะ พอถอนขึ้นมาแล้วก็จุ่มใส่กระถาง ถังคุกระป๋องน้ำนะจับยัดลงไป ถูกบ้างไม่ถูกบ้างอย่างว่านะโอ้ยมันก็ตายเกิดนั่นเลย มันถอนรากมันขึ้นมาใช่ไหม พอในอุทยานมากลับมาเท่านั้นแหละจะเป็นลมเลยนะ โอ้ตาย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  <coughs> ทำไมลิงที่ทำอย่างนี้วะ ถ้ามันจึงถอนรากออกมามันทำยังไงวะ เวลาเราสอนก็สอนให้ตักน้ำรดเฉยๆแต่มันทำไมมันถอนรากถอนต้นไม้ออกหมด นี่แหละภิกษุทั้งหลาย ลิงฝูงนี้แหละ มันถอนมันถอนต้นไม้ขึ้นมาซะก่อนเพราะนายอุทยานสั่งมัน สั่งให้รักษาต้นไม้แทน แต่มันก็ บอกกับลูกน้องของมันว่า ถ้าลดน้ำเฉยๆมันก็ไม่รู้จะมันจะได้กินหรือเปล่านะน้ำนะ มันก็ต้องถอนขึ้นมาซะก่อน <laughs> อย่างพวกเธอท่านทั้งหลายเห็นต้นไม้เลยตายไปหมดเห็นไหมนะ นี่แหละ พระองค์บอกว่านิทาน หรือชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่จะใช้คน ต้องดูซะก่อน ถ้าหากว่าใช้คน ไม่ถูกกับที่กับทางใช้คนโง่ทำให้งานเสียหาย ทำให้งานเสียหายเพราะนั้นการที่จะใช้คน ต้องให้รอบคอบ ไม่ใช่รอบขนาดในอุทยานว่ารอบคอบแล้วนะ ก็ยังเสียหายได้ เพราะนั้นการที่จะใช้คนต้องมองคน <laughs> มองหัวจดเท้ามองเท้าจดหัว มองแล้วมองอีกต้องไกล่กันตรองไตรตรองด้วยเหตุและผล ถ้าว่าใช้คนผิดประเภทที่งานละเอียดเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียหายยิ่งเสียหายมาก ถ้าหาว่าการงานหยาบขนาดใดขนาดนั้นก็ยังเสียหายถ้างานละเอียด ต้องใช้คนละเอียด ต้องใช้คนมีปัญญาต้องให้มีศรัทธาอีกต่างหากไม่ใช่ก็ลวดกระลาดก็ทำไปแบบตัวเองทำ ไม่รับผิดชอบจากแต่ว่าทำตนเอง ก็จะเหมือนกับลิงทำเหมือนกับลิงทำงานเนี่ยนะ <laughs> โอ้เหมือนกับลิงทำงานเนี่ย นายอุทยานเนี่ย <laughs> ปวดหัวอะไรสิเนี่ยเพราะอะไรเพราะใช้ลิงเนี่ย นี่แหละนิทานหรือชาดกเรื่องนี้ มันเป็นแนวทางสำหรับสอนคู่คนอีกเหมือนกันนั่นแหละ ผู้ที่จะเป็นหัวหน้าอยู่ในระดับไหนก็ตามที่จะแนะแนวแนะนำสั่งสอน ที่จะใช้คนให้ทำการทำงานต้อง <laughs> หัวหน้าต้องรอบคอบ ต้องใช้ปัญญาต้องทดลองดู ไม่ใช่ว่าจะปล่อยทั้งเจ็ดวันตามที่จริงปล่อยสักวันหนึ่งก็ได้ <laughs> ปล่อยสักวันก็ให้คนหนึ่งมาดูแล วันที่สองก็ให้ลูกน้องมาดูแล วันที่สามก็ให้ลูกน้องมาดูแลมันเป็นยังไง ถ้ามันงานทันงานดีมันก็ไปได้ดีใช่ไหมไม่ใช่ปล่อยปละละเลย เฉยเมยปล่อยให้เขาทำไปเลย มันเข้าทำนองหลวงปู่ล่าวนะ ทำอะไรเหมือนหมาป้าหำ <laughs> นอนเหมือนหมาป้าหำ อันนี้ก็เหมือนกันนะ หลวงปู่ลาท่านสอนพระสอนลูกสอนหลานสอนหลวงเณรอินนะว่าแต่ ทำอะไรมันต้องรอบคอบนะ ต้องรอบคอบต้องถี่ถ้วนนะ ต้องมองดูให้ดีนะ การจะใช้ผู้ใช้คนสิ่งไหนก็ตามไม่ว่าจะใช้แล้วก็ปล่อยปละละเลยเสียหายนะ นี่แหละอันนี้ก็คือลูกหลาน เราอยู่ในโลกวัฏสงสาร คดีโลกคดีธรรมต้องรอบคอบนะ อันนี้หลวงพ่อพูดเรื่องคดีโลกให้ลูกหลานฟังส่วนคดีธรรมคือธรรมะทางด้านจิตใจ อีกทั้งส่วนหนึ่งทางที่จิตใจของตัวเองก็เหมือนกันอย่าชะล่าใจนะใจนะ อีกสักวันหนึ่งนะลองจะต้องเจอมรสุมใหญ่นะใจนะ <laughs> ต้องสอนใจตัวเอง เราต้องเจอมรสุมใหญ่นะแก่นะเจ็บนะตายนะ ต่อติดต่อก่อนก็เห็นคนอื่นเนี่ยนะเห็นญาติโกโหติกายพ่อแม่ พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติล้มหายตายจากไปนะ อีกสักวันนั้นเจอตัวเองนะฮะ สิ่งเหล่านี้ เราก็สอนตนเองอีกเหมือนกันให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท จากนั้นก็เราก็ ประกอบคุณงามความดีสิ่งที่ดีเราควรจะทำคิดดีทำดีพูดดี อย่างวันนี้แหละพวกเราที่มาสู่วัดวาศาสนาเป็นวันพระ สิบห้าค่ำเดือนสิบสองเพ็ญเป็นวันนักขัตฤกษ์เป็นวันสำคัญเป็นวันสิ้นปี เราก็ควรจะประกอบคุณงามความดีนะลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงนะ ส่วนพระลูกหลานของหลวงพ่อก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีอะไรวันนี้เอาข้าพเจ้าจัด อดนอน ข้าพเจ้าจะไม่นอนตลอดไตรมาสสามเดือน ตลอด ตลอดทั้งวันทั้งคืน ข้าพเจ้าจะไม่นอนทั้งคืน จะจะถือเนสชิตลอดทั้งคืน สิบสองชั่วโมงนะตั้งแต่หัวค่ำข้าพเจ้าจะเดินกับนั่งท่านเอง ยืนเดินนั่ง ยืนเดินนั่งไม่นอน ในคืนนี้ เราจะเดินจงกรมแล้วก็นั่งภาวนาตอนทดลองดูที่จะเป็นยังไง ถือเนสชิดู พยายามบังคับจิตใจไม่ให้ปุ่งฟุ้งไปข้างนอกอีกต่างหาก ให้อยู่กับพุทโธตลอด จะเดินกับพุทโธจะนั่งอยู่กับพุทโธพุทโธจะยืนอยู่กับพุทโธพุทโธ แต่ไม่นอนถ้ามันนอนมันจะหลับนะ ข้าพเจ้าจะไม่นอนดูสิในคืนนี้นะ นี่แหละการทำความภาคความเพียรมันก็จะต้องมีอย่างนั้นอีกเหมือนกันพาลูกพาหลานนะ ไม่ใช่บอกก่อนละเนนกินละนอนเป็นวันๆไปมันก็มันไม่ได้ผลหรอกนะ ต้องทำต้องวันไหนเด็ดเดี่ยวต้องเด็ดเดี่ยววันไหนเป็น ของตัวเองก็ต้องตัวเองบางไหนวันเป็นวันบังบังคับตัวเองก็ต้องบังคับตนเอง มันวันไหนหย่อนหย่อนยานก็ให้หย่อนยานกับตนเองมันต้องรู้จักนะ ถ้ารู้จัก วิธีการทำอย่างนี้นะ จิตใจก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆทางด้านจิตใจทางคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมทางด้านจิตใจทางพาลูกพาหลานนะ อาตอนนี้ไปรับพรในตอนนี้นะคณะทาญาติโยมวันนี้เป็นวันพระนะอุทิศส่วนกุศล พวกเราได้มาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของพวกเราทุกคน ที่ลมหาย ลมหายตายจากไปอันนี้ผมพ่อพูดถึงหลวงพ่อนะ หลวงพ่อปู่ย่าตายายของหลวงพ่อไปหมดแหละพ่อแม่ก็ไปหมดพี่น้องก็ไปหลายคน นี่แหละ ต่อไปก็ไล่ล่นลงมาเรื่อยๆนะ เราจะไปที่ไหนรอดวะ อีกสักวันหนึ่งก็ต้องไปตาม พ่อแม่ปิปู่ย่าตายายของพวกเรานะพระพุทธเจ้าท่านเห็นแล้วท่านจึงเบื่อ ท่านจึงกลัวท่านจึงกลัวนะ ท่านจึงไปแสวงหาความสุขในเวียงวังจะโดดไปอยู่ในป่าดงพงไพ่ไปศึกษาเรื่องนี้แหละเรื่องจิตภาวนาเนี่ย ถึงหกปีจึงได้ตรัสรู้นะ นี่แหละ ควรจะถือพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีของพวกเรานะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราสุยะถามณิโชติ อระโท ยะถา สัพพิ ติโย วิวาชัน ตุสัพพะโร โค วินาศตุมะ เต ภาวัตวันตารายโย
สุขี ที
กายุโก ภาวะอภิวาทานาสีลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลา รัตนตยานุภาเวนา
รัตนตยาเตชะสา
โด คาโลคาพยาเวลาโสกาสัตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปีวินาศสันตุอาเสสโต กายาสิติทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยตวา สตาวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลังราคันตุสาปเดวตา สามบา นุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวตุสาพมังกาลัง ราคันตุสาปเดวตา สามบาธรรมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา ตามมาสังขานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต โอ้ ลืมอ่านนี่เว้ย คุณชดีวันคุณสุภาวดีอึ้งรังสีนะ <laughs> ผู้ถวายอาหารวันนี้แล้วลูกหลานคุณณัฐนันท์เมตตานนท์ คณะญาติธรรมนครราชสีมา อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่ออ้ายเจริญอุดมโชคชัย คุณปัญญา ชูพานิช คุณพาสุภาสวรรณ สุนทรารักษ์ อุทิศให้กับคุณพ่อสุธีวงวิทิต ร่วมถวายอาหารกับโรงครัววัดป่านาคำน้อยคุณนิรัชชาหมู่เมือง อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อพิคเนศผู้ล่วงลับคุณกิจนาอุบล โอ้ให้ได้บุญหลายๆวันนี้มีหลายเจ้าภาพลูกหลานไหม
เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรเสร็จแล้ว ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง ล้างมือด้วยสบู่หรือฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยทุกท่าน สอง ขณะตักอาหารควรยืนห่างกันประมาณหนึ่งเมตร สาม ขณะ